สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำสังขยาเผือกเนื้อเนียนๆกลิ่นหอมๆทำเป็นไส้ขนมหรือจะจิ้มจะทาขนมปังก็ได้ เริ่มกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกแจ็คจะเริ่มจากการชงน้ำเผือกก่อนนะครับ ให้เราเตรียมน้ำร้อนมา 13 ช้อนโต๊ะ วันนี้แจ็คใช้เป็นผงเผือกตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตักใส่ลงไป 3 ช้อนโต๊ะครับ พอละลายเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ให้เย็นตัวครับ ทีนี้ให้เราเตรียมกระมังมาครับ ใส่ไข่แดงของไข่ไก่ลงไป 4 ฟอง ตามด้วยน้ำตาลทราย 10 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา ใช้ตะกร้อมือตีผสมให้เข้ากันครับ ตีจนเข้ากันลักษณะนี้ก็พอแล้วครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อครีมแบบนี้ ทีนี้ใส่นมข้นหวานลงไป 6 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำผงเผือกที่เราทำไว้ และกะทิ 500 มิลลิลิตร สุดท้ายแป้งข้าวโพด 4 ช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากันครับ พอส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้วให้เรานำไปตุ๋นได้เลย ไม่ต้องกรองนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้นะครับ แล้วก็ลดไฟลงเป็นไฟกลาง นำสังขยามากวนบนไอน้ำได้เลยครับ เรียกง่ายๆก็คือการตุ๋นนะเนาะ หาอะไรมาจับด้วยนะ ร้อนครับ กวนไปเรื่อยๆครับ จะเห็นว่าเขาเป็นฟองแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ กวนไปเลยเดี๋ยวก็เนียน ตอนนี้ผ่านไป 4 นาทีเนื้อสังขยาเริ่มหนืดขึ้นมาแล้วนะครับนี่จะสังเกตว่าเขาเริ่มข้นครับ เริ่มข้นเริ่มหนืดกวนไปเนี่ยรู้สึกได้ที่มือเลยนะครับ อย่างที่บอกสำหรับฟองไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวก็หายไปเอง ตอนนี้จะกวนผ่านไปได้ 8 นาทีแล้วนะครับ ฟองเริ่มหายไปแล้ว ให้เรากวนต่อไปเรื่อยๆจนเป็นรอยตะกร้อนะครับ ให้เนื้อสังขยาของเราเนี่ยเป็นรอยตะกร้อขึ้นมา จะใช้เวลาไปทั้งหมด 10 นาทีนะครับนี่ครับเนื้อสังขยาเริ่มเป็นรอยตะกร้อขึ้นมาแบบนี้ก็พอได้แล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย นี่นะครับจะเห็นเป็นรอยตะกร้อแบบนี้ ยกลงไปกวนข้างล่างครับ พอยกลงมาแล้วก็กวนต่อด้านล่างนะครับให้สังขยาคลายความร้อน ขั้นตอนนี้เนื้อเขาจะเริ่มเนียนขึ้นเรื่อยๆครับ สูตรที่แจ็คทำในวันนี้จะไม่ข้นมากนะครับ เนื้อจะออกเหลวๆ ถ้าทำเนื้อสังขยาข้นเกินไปเวลาเย็นตัวลงเขาจะจับตัวเป็นก้อนครับ เพราะฉะนั้นเอาแค่เหลวๆแค่นี้ก็พอ พอคนจนคลายความร้อนลงก็พอได้แล้วครับ นี่นะครับเนื้อสังขยา เนื้อสังขยาจะประมาณนี้นะไม่แข็งมาก ตักมาเลยครับ ราดลงไปโอ้โห ช่ำๆขออีกช้อนหนึ่ง นี่ ทาให้ทั่ว แบบนี้ โอ้โหน่าทานมากๆเลยครับ ยังไงดีเดี๋ยวหาท่าก่อน นี่แหละไปแบบนี้แหละไป หอมหวานมัน อร่อยมาก แผ่นเดียวไม่น่าพอ ขอเพิ่มครับ <laughs> นี่ แผ่นนี้เอาแบบนี้นะครับ แค่นี้แล้วก็พับแบบนี้เลย ไปครับ อร่อย รสชาติเนี่ยหอมหวานมันครบรสเลยครับ นี่ลักษณะเนื้อก็จะเป็นแบบนี้ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้เอาไปทำกินทำขายได้วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ